สวัสดีครับ ต่อไปเป็นการส่งคลิปเข้าร่วมการแข่งขันรอบคัดเลือก รายการเครื่องร่อนระดับมัธยมศึกษาของโรงเรียนทรายทองเฉลิมวิทย์ สพป ร้อยเอ็ดเขต 3 โดยมีนักบินชื่อ
เด็กชายเดชาวัฒน์ชัยทะครับ
ผู้ช่วยนักบิน เด็กชายณัชชา ช่อจันทร์ครับ
คุณครูผู้ฝึกสอนครู Pitak Phusririt คุณครูก้องไกรเหมัน และคุณครูยศพัฒน์เที่ยงพดุง ต่อไปจะทำการวัดความยาวของปีกครับ ขนาดของปีกนะครับ กลางอยู่ที่
100 เซนติเมตรพอดีครับ
100 เซนนะครับ โอเคครับ ทำการชั่งน้ำหนักครับ อยู่ที่ 00 นะฮะ เครื่องร่อน น้ำหนักของเครื่องร่อนอยู่ที่ 79.8 กรัมครับ นักบินพร้อมแล้วเข้าประจำที่ครับ โอเคครับ ทำสมาธิตั้งใจเลยครับ รอบนี้ องศาเหมือนเดิม ความแรงปล่อยให้สุด พร้อมแล้ว นักบินพร้อม นาฬิกาพร้อม หนึ่ง สอง สาม เริ่มครับ เตรียม หยุดเวลา เวลาที่ได้ครับ 42.39 วินาที